สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทกานครับพวกับผมกับคิงโรเล็ตนะครับผมนี่คือสิบอันดับเกมออฟไลน์นะสำหรับใครที่ กำลังบ้องหาเกมออฟไลน์หรือว่ากาลังหาเกมที่เอาเล่นตอนไม่มีเน็ตก็สามารถดูเกมจากคลิปนี้ได้เลยนะบอกเลยว่าแต่ละเกมนะ่คือคัดสรรให้เพื่อนไปอย่างดีแล้วก็ผมมีแต่เกมนักเล่นจัดจ้านทางนั้นเลยนะที่สาคัญเนี่ยคือก่อนที่ไปดูคลิปเนี่ยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเปิกําลังใจให้เราด้วยนะสำหรับใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากแล้วก็ผมยังไงก็ฝากตัวด้วยนะแล้วก็ฝากช่องเล็กๆนี้เอาไว้ด้วยก็ผมเกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรึ้นบ้างก,ก็มาดูกันเลยวับผมโอเคทุก okay, เกมระดับปีสิบ High Water นี่เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะซึ่งด้อนเกมได้ไปเกมมาใหม่ด้วยก็ผมแลวไปเกมออฟไลน์ด้วยนะซึ่งในเกมนี่คือภาพสวยพอสมควรแต่ว่าเกมนี้มันถึงสเปกากาก็สามารถมาเข้าถึงได้ก็ผมซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้ผจชนภายในโลกที่เต็มไปด้วยน้ำนะคือน้ําท่วมโลกก็ผมคือเราจะได้เอาชีวิตรอดแล้วก็ผปชนภัยต่างๆมากมายเลยนะซึ่งในเกมนี่คือไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะที่ต้องเอาชีวิตรอดก็ผมจะมีเหล่าพื้นพ้องต่างๆมากมายเลยในเกมนี้นะซึ่งเหล่าพื้นพ้องที่ว่านี่ก็คือเหล่า NPC เาองบอก็น แต่ว่าหลายคนก็เริ่มปรับตัวแล้วก็ใช้ชีวิตใน,นรูปแบบที่ต่างออกไปนะ <c oughs> คือจะมีเรื่องราวต่างๆมากมายแล้วก็ผมในเกมนี้แน่นอนไปเกมแต่เราสามารถต่อสู้ได้ด้วยนะไปเกมพี่น่าเล่นมากๆเลยไม่ต้องเชเน็ตก็เล่นได้นะ เกมมานัพพีเก้า The Dark Knight Rises ก็ผมสหรับใครที่บอกว่าดิยันได้เกมน่ะมัดแมนน่ะมัดแมนน่ะมีมือซึ่งนี่นะก็ผมซึ่งเกมเนี่ยคือไปเกมเราต่อสู้ที่ภาพสวยดุเดือดมากๆเลยนะคือแน่นอนเกมเนี่คือจะมีเหล่าในเรื่องให้เราเนี่ยเล่นพอสมควรก็ผมจะมีภารกิจต่างๆมากมายให้เราทําด้วยแต่จะบอกว่าเกมไม่ถึงแม้จะภาพสวยหลักการกันสร้างก็แต่แต่ว่ามันถือเปอนการก็สามารถเข้าถึงเกมไม่ได้นะความจำอาจจะเยอะก็ผมแต่ว่ามันถือเปอนการสามารถเล่นได้นะซึ่งในเกมเนี่คือมันต้องคิดอะไรมากเลยเราแค่เล่นตามภารกิจในเรื่อองกกก็สาาามมมมมมมรถเเเเลล่่นนไไดดดด้้ัผผปทีุืแว คือมันก็องคิอะไรมากสามารถติดเครื่องอไว้ได้นะคือแน่นอนเกมนี้คือมานานพอสมควรนะแต่ว่าเกมเร่องนี้ยังน่านเล่นอยู่นะสหรับภัยที่กลางตามหาเกมรักเวแมนแล้วไปเกมมานต่อสู้กันนีนะ้รับผมรับภารกิจมาแล้วก็ทำตามภารกิจอะไรนี้นะแล้วก็มีนเรื่องให้เราเล่นด้วยสัตว์ภัยสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ก็ผมไม่ต้องเชนเด็กก็เล่นได้นะไม่ต้องคิดอะไรมากในะเกมคือบินแลนอย่นงเดียวก็มันแล้วนะ hey. เกมระดับที่8 b r i c e Memory Mobile ก็ผมสซอรบใครให้บอกว่นนี่จะได้เกมแบบออฟไลน์ที่แบบกราฟิกหนักจัดจ้านอะไม่ไม่เนี่ยนี่แล้วก็ผมได้ไปเกมที่อลังการการสร้างมากๆเลยนะคือเดิมทีเนี่ยไปเกมจาก PC มาก่อนก็ผมแต่ว่ามีมาลงบนมือถือเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะไปเกมต่อสู้แบบุเดือดแล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมก็คือจะมีอาวุธหลายอย่างให้เราใช้ด้วยแต่อาวุธแต่ละอย่างคือการต่อสู้เนี่ยคือเดือดมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนเกมเนี่คือมันจะแค่มันดเดือดอย่างเดียวภาพก็สวยด้วยแต่ว่่่่่่าาเเเเเเกกกมมมมนนนีีีียจะะใใรรรรรือออองห้้้ไไดลลวสับบคททชปฟ์ ต่อสู้แบบมันรุเดือดก้นหนีแล้วก็ผมไปเกมเี่ภาพสุจัดจา้านมากๆเลยนะแต่ต้องบอกว่าในเกมไม่ต้องเสียเงินในการซื้อนะสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวที่เล่นออกมนันอย่างเดียวก็ได้แล้วก็ต่อสู้กับหล่บบอสต่างๆมากมายก็นี่แล้วก็ผมไปเกมเด็กครับริีหนังหลังการกันสร้างมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจเนี่ยแน่นอนเกมนี้เราสามารถติดเครื่องเอาได้ครับผมไปเกมออฟไลน์ไม่ต้องเชนเน็ตก็เล่นได้นะอลังการกันสร้างมากๆเลย เกมระดพิจิตเรดิชั i นไอแลนด์ซิตี้ฟรีก็ผมสำหรับใครที่บอกว่านี่จะได้เกมแนวเอาชีรอดบ้างก็นี่เลยนะแต่ต้องบอกว่าเกมไม่คือจะมีหลายภาคมากๆแล้วก็จะมีทั้งภาคฟรีแล้วก็ไม่ฟนะรีนะซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้เอาชอรีรอดในเมืองร้างต่างๆมากมายแล้วผมในเกมไม่จะเต็มไปด้วยเหล่าสัตว์แล้วก็เหล่าสปิริตซอมบี้ต่างๆมากมายเลยนะซึ่งแน่นอนสำหรับใครที่จะได้เกมแนวเอาชอรีรอดจากฝูงสปิริตซอมบี้ก็นี่แล้วผมเพราะสมบี้ในเกมนี่คือโหดดุเดือดมากๆากเลยนะซึ่งแน่นอนเกมนี่เป็นเกมแนวเอาชอรีอร,าาารอดกว้างใหญ่ผม น่นเกมนะี้เคยจะมีลงเล่นเยอะพอสมควรนวก็วาภาพก็สวยด้วยสำหรับใครยะได้เกมแนวะอชารอดที่มีระบบครบเครื่องคนหนีแล้วก็ผมแน่นอนเกมนี้เป็นเกมแนวออฟไลน์อยู่แล้วนะคือไม่ต้องเชนเนลเลนได้ก็ผมเป็นเกมออชารอดที่มีระบบครบเครื่องมากๆเลยสำหรับใครสนใจแล้วนะต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์คือไม่ต้องเชน,นดน,เดเน,นด็เล่นได้นะ่นานเล่นมากๆเลยเกมมานาปิ๖ call of t h legacy ก็ผมสำหรับใครที่ยังได้เกมแนออฟไลน์แล้วก็ กำลังตามหาเกมรัสยองขวัญหรือว่าแก้ปริศนาเนี่ยเกมมีน่าสนใจมากๆเลยนะซึ่งภายในตัวเกมน่ยคือเป็นเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องด้วยนะคือเราจะได้อยู่ในบ้านร้างแห่งหนึ่งก็ผมแลยเราก็ต้องแก้ปริศนาต่างๆในบ้านร้างแห่งนั้นนะแต่ไม่ใช่แค่ในบ้านร้างอย่างเดียวก็ผมจะมีหลากหลายสถานที่เลยนะจะมีเนื้อเรื่องแล้วก็จะมีปริศนาต่างๆมากมายให้เราแก้ด้วยต้องบอกว่าเกมนี้ภาพสวยพอสมควรนะสำหรับใครที่ชอบในเกมรัสยองขวัญหรือว่าแก้ปริศนาอยู่แล้วก็นี่เลยนะเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆแล้วก็ผมแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออฟไล้ บอกแล้ว,ว่าเกม,มเนี่ยมีในเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลย เกมระดับที่ห้ abandon Shi สำหรับใครที่อยากได้เกมแบบออฟไลน์ที่เราสามารถเล่นนานได้ก็นี่เลยนะตังบอกว่ารเกมมันคือสนุกแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยนะซึ่งในช่วงแรกเนี่ยคืออาจจะสับสนนิดหนึ่งนะแต่ว่าพอเล่นเป็นแล้วเนี่ยเกมมันคือน่าเล่นมากๆเลยนะซึ่งในเกมนี่คือเราไปคลายเกมมาจนสลัดกรผมคือเราจะได้เลือกลูกเรือด้วยในช่วงต้นนะจะมีลูกเรือให้เราเลือกนะคือเยอะมากๆกรผมซึ่งแน่นอนลูกเรือแต่ละคนเนี่ยจะมีความถนัดไม่เหมือนกันนะและลูกเรือที่เราเลือกเนี่ยจะได้ออกมาจนภัยกับเราด้วยเป็นไงเจ๋งใช่ไหมนอกจากลูกเรือแล้วะคือเราจได เรือมาล้ำเลยนะผมคือเราจะได้บริหารลูกเรือของเรานะว่าจะให้ทําหน้าที่อะไรอย่างนี้อย่างเช่นปนเปลื้อนใหญ่รบบังคับสมอเรือหรือว่าซ่อมแซมเรือต่างๆคือเราสามารถสั่งการลูกเรือและว,วางแผนได้ว่าจะให้ใครไปทําหน้าที่นั้นเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมมจนสลัดอยู่แล้วก็นี่เลยก็ผมเป็นเกมบัฟลี่ไม่ต้องเชนเด็กไหนก็เล่นนะน่าเล่นมากๆเลยเกมมนดับพี่ รีดาวสเปซแอซเซก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมผสมครามในอวกาศมากกว่าในก็นี่เลยนะซึ่งเกมไี่คือแน่นอนเป็นเกมออฟไลน์ก็ผมไม่ต้องเชิญในกเล่นนะเวลาไม่ม่เด็ก็สามารถจิบเกมได้ขึ้นมาเล่นได้ซึ่งเกมนี่คือเราจะได้ขับยานอวกาศสุดเท่ก็ผมแล้วก็เอาไปต่อสู้กับเหล่าศัตรูมากมายในอวกาศนะเป็นเกมที่อลังการการสร้างมากๆเลยซึ่งแน่นอนในเกมนี่คือเราสามารถเล่นเอามาอย่างเดียวก็ได้นะคือเป็นนถขคิได้ไรมากแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถอัปเกรดยานของเราได้ก็ผมสำหรับใครที่ชอบไนเกมผสมครามอวกาศอยู่แล้วก็นี่เลยนะแน่นเกกกมมภาาาาพสวยังงรร้ แล้วก็ผมเป็นเกมออฟไล์ไม่ต้องใชนเด็ดนะก็เล่นนะ เกมระดับที่3มากินไนซ์บล mm ูสเบอรเกอร์สก็ผมสหรบใครที่บอกว่านี่ยันได้เกมแนวที่ม็น้กิกราฟิกมากแต่ว่ามันเนี่ยมีไปเนี่ยนี่นะก็ผมซึ่งเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครหลายตัวให้เราเดียเลอกเล่นมากๆเลยนะึ่วนในแนตัวละครแต่ละตัวจะมีความเจ๋งมีคืจะมีความสามารถแตกต่างกันออกไปก็ผมแต่ว่าจะมีบางสิ่งที่คล้ายกันก็คือความมลางกายก็ผมคือใช้สกิลตัะทีเนี่ยคือมันดุเดือดมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นสรบใครที่ยันได้เกมมาต่อสู้กับเหล่าหุ่นยนต์ก็นี่แล้วก็ผมจะมีเหล่ามอนสเต อยู่นะแน่นอนไปเก็บออฟไล่ครับผมไม่ต้องเชนเน็ตก็เล่นได้นะเกมระดับที่สอง เบลต์อฟกอรก็ผมสรับครบอกจะได้เกมมาต่อสู้มันเดือดเนี่ยนี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี้คือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์และระบออต่างๆมากมายเลยนะซึ่งแน่นอนเกมนี้คือจะมีสกิลให้เราใช้ด้วยแล้วก็เกมด้ภาพสวยหลังการกันสร้างพอสมควรนะซึ่งในเกมนี้คือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์ก็ผมมากมายเลยเอาไปคล้ายเกมระพันด่านเลยก็ว่าได้นะซึ่งในเกมนี้คือจะมีมระบอต่างๆมากมายแล้วก็ผมเคยแล้วแต่ด่านเลยว่าจะเจอสัตรูปแบบไหนนะคือแน่นอนเราสามารถอัปเกรดตัวของเราได้ก็ผมอัปเกรดอาวุธต่างๆอัปปเเเกกรรรรดดสสต่าาาาาางๆคคืืออมถทํไไ้้นะ ก็เาฟอร์ไดในเกมนี้เพราะนั้นสืหภัยที่กำลังตามหาเกมมาต่อสู้แบบมันดุเดือดก็นี่แล้วก็ผมแน่นอนเกมก็คือกราฟิกหนักหลังการกสร้างอยู่พอสมควรนะแต่เป็นเกมออฟไลน์ก็ผมไม่ต้องเชไนไก็เล่นได้แต่เอาเล่นตอนไม่เป็นไหนได้ก็ผม เกมระดับที่1นึ่งวุน้นไเฟรตโบบายก็ผมที่เป็นเกมมาใหม่เกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะซึ่งเกมในเกม็นเกมในแข่งรถสุดเหนื่อยก็ผมบอกนะเกมเน่มาคลั่งมากๆเลยนะคือเดิมทีในเกมเน่ขับรถเนี่ยเือเราต้องเข้าเ้นชัยอย่างเดียวใช่ไหมแต่ว่าเกมเนี่คเอเราสามารถขับรถชนกันยีเดียวก็ได้เนี่ยเคยจะมีโหมดมันที่เราเล่นก็ผมคือ้าคลั่งมากๆเลยใช่ไหมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือจะมีมมมรเูลเ,ลนนเ,เ,ลเล่นเนี่ยเืยเยอะพอสมควรก็ผมจะมีรถหลายคันที่เรานเนี่ยเลือกใช้ด้วยนะสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมในแข่งรถแบบออฟไลน์ลก็แนีเลยก็ได้ แต่ว่าต้องบอกกันว่าเกมนี้สำหรับใครสนใจเนี่ยไม่ใช่เกมฟรีนะเปเกมอะ่เราต้องเสียเงินในการซื้อก็ผมน่าเล่นมากๆเลยโอเค okay, คลิปไม่ต้องลากันไปก่อนก็ผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้หรือว่า อยากได้เกมอะไรตัไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะหรือว่าถ้าเพื่อนๆใมีเกมที่เจออะไรแนะนําก็สามารถแนะนํากันมาได้ก็ผมจะขอบคุณมากๆเลยนะที่สําคัญเลยคือเกมยังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมารัก็ผมจะมีเกมมาเล่นอีกเพียบเลยนะรอให้เพื <c> ่อนๆกๆดเข้าไปดูครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูนะยังไงก็ฝากตัวด้วยครับผมแล้วก็ยินดีที่รู้จักนะโอเคเจอก,กันคลิปหน้าก็ผมกดดูคลิปเราไปได้เลยขอบคุณที่เข้ามาดูนะ